เยี่ยมไหนนะ ได้มั้ยลองกลัวเลย ใจกันใจกันใจกัน
สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆครับวันนี้ก็ จะมา อ่า คั่วนะครับเม็ดใยร่วงครับผมนี่ฮะ ก็ล้อมวงครับผมเตรียมไฟครับผมให้ติดนะครับเตรียมไฟให้ติดนะครับแล้วก็ได้ภาชนะนะครับใส่ลงไปครับผมนิดเดียวพอนะครับ สำหรับ ผมคิดว่านิดเดียวพอนะครับแค่นี้ก็พอครับผมกินไม่เยอะแต่นาบอกไม่พอครับต้องใส่อีกครับคนเยอะแยะนะครับ จะใส่นิดเดียวได้ไงใส่เพิ่มไปอีกนะครับแต่หน้าที่กวนก็เป็นของผมแล้วครับ ผมต้องกวนจนกว่ามันจะสุกครับผมนะครับเนี่ยกว่าจะได้นะครับต้องกวนจนกว่ามันจะสุกจนกว่ามันชืดขึ้นไฟสี แล้วก็มันจะเป็นสีดำนะฮะ ผมต้องกวนไปเรื่อยๆครับผม ไฟก็ต้องให้ติดอยู่เรื่อยๆนะครับมิฉะนั้นนะครับมันจะล่าช้าครับผมต้องใช้ความร้อนนะครับ ใช้ความร้อนตลอดนะครับ ยิ่งไฟลุกนะครับยิ่ง เม็ดมะม่วงก็จะยิ่งสุกเร็วนะครับผมนะครับตอนนี้ก็มี ทีท่าว่าจะมีไฟแล้วครับผมนะครับควันไฟเริ่มออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ควันไฟก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ แต่ดูท่า มันจะยังไม่สุกนะครับดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับต้องกวนไปเรื่อยๆก่อนครับผมนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับมองซ้ายมองขวาไม่มีใครมาช่วยครับผมนะครับ กวนไปเรื่อยๆครับผมด้วยกับความ เหงื่อแตกนะครับกวนไปเรื่อยๆครับผม ไฟก็เริ่มดับครับต้องหา ใส่ไฟก่อนนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับอืม บอกว่ากวนดีๆอย่าให้ตกครับผม กวนให้ดีๆส่วนข้างๆก็บอกว่าผมหิวแล้วนะครับผมช่วยนะครับเดี๋ยวผมช่วยใส่ไฟครับผมเพื่อที่จะให้มันติดเร็วๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะครับ ทีมงานก็มาเรื่อยๆครับผมมาช่วยผมครับใส่ไฟครับนี่ครับโอ้โห ทุกคนบอกว่าเริ่มหิวแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะครับ ไฟก็ลุก ข้างใต้ไฟก็ลุกข้างบนก็จ่อเข้าไปนะครับฟันก็เริ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ช่วยนี่ครับสมาชิกมากันเต็มเลยครับ เด็กๆนะครับมานะครับมาผมช่วยนะครับหลานบอกว่าเดี๋ยวผมช่วยมาครับผมหิวนะครับหลานบอกไม่ไหวแล้วนะครับทำอะไรอยู่ตั้งนานนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ฟันเริ่มขึ้นแล้วใกล้จะได้แล้วครับ ดูทีท่านะครับว่าใกล้จะได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ แต่มันก็ยังไม่ติดครับผม หลานบอกว่าต้องจ่อไว้อย่างนี้ครับจ่อไว้เรื่อยๆครับผม ตอนนี้หลานบอก หิวเต็มทีแล้วครับนี่ครับผมโอ้โหติดขึ้นมาแล้วครับ ถ้าไฟติดนี่แสดงว่าอีกไม่นานเราก็จะได้กินนะครับเม็ดมะม่วงนะเม็ดใยร่วงนะ เม็ดใยร่วงหิมพานต์นะครับ ใบหัวครกบ้านเรานี่แหละครับนะครับ เนี่ยช่วยกันเต็มเลยครับตอนนี้นะครับเขามาช่วยผมเต็มเลยครับทุกคนเริ่มหิวครับเพราะต้องใช้เวลาในการกวนนะครับแต่ไม่มีใครมาเปลี่ยนผมเลยนะครับ ผมก็กวนใช้เวลาอยู่นานมากจนเมื่อยไปหมดแล้วครับฟันก็กระโมงครับผม นะครับ ตอนนี้สมาชิก ก็ทีมงานก็มาช่วยกันเยอะแยะเลยครับเพื่อที่จะใส่ไฟครับผมใส่ไฟผมนะครับอ๋อ ใส่ไฟครับ ไฟข้างล่างก็เริ่มดับแต่ด้านบนนั้นเริ่มติดครับผมควันก็เริ่มออกนะครับ มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับโอ้โห มีแต่เด็กหนุ่มน้อยนะครับบอกวนวนบอกว่าผมหิวแล้วผมมาช่วยกวนเองครับผมนะครับเดี๋ยวต้องดูไฟให้มันติดให้ดีก่อนครับเพื่อที่จะได้เร่งรีบนะครับในการ กวนนะครับเพื่อที่จะให้เม็ดใยร่วงนั้นสุกเร็วๆครับผมทุกคนนี่ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ รอที่จะกินเม็ดใยร่วงนะครับ ตอนนี้ก็ไฟก็ติดขึ้นมาอีกแล้วครับผมนะครับกวนไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆครับผมผิวสีผิวเริ่มดำนะครับ สีผิวยายร่วงตอนนี้เริ่มดำแล้วไฟก็เริ่มเข้านิดๆแล้วนะครับนั่นครับเริ่มเข้านิดๆแล้วนะครับ นี่ครับน้าบอกทนไม่ได้ครับผมนี่มาใส่ใส่แบบนี้ต้องทำแบบนี้นะครับต้องเอาไฟยั่วนะครับถึงจะติดครับในที่สุดมันก็ติดครับผมนะครับเรื่อยๆนะครับแต่มันยังไม่ถึงขีดจำกัดของมันครับผม เมื่อถึงขีดจำกัดของมันไฟก็จะลุกเข้ามาเองครับผมนะครับ ร้อนมากครับผมนะครับตอนนี้นะครับโอ้ยไม่มีใครมาเปลี่ยนแล้วกวนอยู่คนเดียวเลยครับผมนะครับ อืมเคาะเคาะเคาะนะครับ เพื่อให้มัน ตรงนะครับเดี๋ยวมันร่วงหมดผมจะโดนด่าครับผม ตอนนี้ก็หลานก็มาช่วยอีกแล้วครับ ดูไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับผมกวนอยู่คนเดียวเลยครับ ดูนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมมาช่วยกวนผมหน่อยครับดูว่าตอนนี้ไฟก็ตั้งใต้ก็ติดลุกแล้วครับ ลุกแล้วตอนนี้นะครับรอผมคิดว่า คงอีกไม่นานครับผมนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็เหนื่อยเต็มทีแล้วครับไฟก็เริ่มติดเข้ามาแล้วนะครับ เส้นใจของผมใกล้จะถึงแล้วครับคงจะได้หายเหนื่อยสักทีนะครับกวนอยู่คนเดียวครับผมตั้งแต่ต้นจนจบครับผม กวนไปกวนมาล่วงครับเนี่ยดูนะครับมองยืน เมื่อไหร่มึงจะสุกเมื่อไหร่มึงจะสุกนะครับยืนคิดอยู่ตั้งนานครับผมยืนบ่นอยู่คนเดียวครับผมดูครับทีมงานไปนั่งกันอยู่ตรงโน้นหมดเลยครับเหลือแต่ผมอยู่คนเดียวนะครับยืนกวนอยู่ครับนี่ตอนนี้ไฟก็ติดเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องรอให้ไฟติดให้เต็มนะครับแล้ว เราถึงจะทำการคว่ำนะครับ เม็ดใยร่วงภาคบ้านภาคทางภาคใต้นะครับก็จะ กินกันแบบง่ายๆแบบนี้ครับรสชาติอร่อยนะครับหากินได้ตามทั่วไปนะครับเมื่อถึงฤดูกาลนะครับตอนนี้ก็ลุกโชนแล้วครับโอ้โหเหมือนกระทะไฟฟ้าเลยครับตอนนี้นะฮะดูครับโอ้โหยิ่งกว่าเผา ศพเพลิงนะครับดูครับตอนนี้ได้เวลาคว่ำแล้วคว่ำเลยครับคว่ำแล้วครับ อืมใกล้จะหมดภาระของผมแล้วนะครับตอนนี้นะครับแต่ทำยังไงให้ไฟมันดับเดียครับทำยังไงให้ไฟดับน้าก็มาช่วยครับนี่ครับใช้ สอบลูกหนีนะครับตีเข้าไปครับผมรูเลยตายังไงก็ไม่ดับครับผมนะครับปล้ำอยู่ตั้งนานยังติดนะครับสงสัยจะต้องไหม้แน่นอนครับไม่ใจร่วงรอบนี้จะสงสัยจะไม่ได้กินนะในที่สุดก็ดับครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็มาเลกันนะครับนี่ฮะปรากฏว่าเกรียมหม้อท่อเลยครับดำหมดเลยนะครับ ไอ้ยา ไฟติด ดับไม่ทันนะครับเกรียมเลยผมกวนมาตั้งนานนะครับน้ามาถึงเบิกเลิกครับผมนี่ฮะกินก่อนเลยครับ ไม่ชวนผมเลยครับผม นะครับ ดูครับ อุตส่าห์กวนมาตั้งนานไหม้หมดครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะไหม้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับเราก็ลองกันเลยผมก็ตีไปเรื่อยๆครับตีไปตีมานะครับโดนนิ้วครับผมเลยต้องเปลี่ยนครับผมนะครับนี่นี่ครับอาหารอันโอชาครับอืมมันแข็งนิดหน่อยครับผมแต่มันก็อร่อยอยู่นะครับ นี่นี่ดูครับของบ้านๆครับผมหากินกันแบบบ้านๆครับอืมอืมน้ำลายแตกครับผมปอกไปทำไปนะครับ นี่ครับคำแรกครับผมนะครับรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันไอ้ยาอืม สุดยอดเสียงหวานนะครับสุดยอดครับพี่น้องเออเอาเลยเอาเลยนานพอผมพอผมโกนเสร็จนะครับก็มากันเต็มเลยครับ นะครับลูกๆหลานๆญาติพี่น้องนะครับมาช่วยผมครับผมนะครับมาช่วยตอนที่ว่าช่วยกินครับผมนะครับตอนที่กวนนี่ผมกวนอยู่คนเดียวเลยแต่ตอนนี้นะครับมาช่วยกินดูนะเต็มหมดเลยครับโอ้โหมากันแบบพรึบเดียวเลยครับไม่ถึงสิบนาทีนะครับ หมดเลยครับเม็ดยาร่วงผมนะครับผมได้กินแค่ สองสามเม็ดนะครับเดี๋ยวผมต้องใส่ไฟนะครับนี่ให้ทีมงานสาวๆกินดูก่อนนะอืมรสชาติอร่อยครับนะครับนี่ตอนนี้ก็ล้อมวงกันครับผมนะครับโอเคครับเราก็ต้องลากันไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ